สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้าเนาะได้มาเนาะวัดป่าแสงธรรมเนาะของบ้านเจริญสุข ตำบลนางัว อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีนี่นะ นี่มันอยู่ระหว่างสามแยกนี่แหละ สามแยกนี่จะไปวัดโพธิ์สว่างหลังเนาะ นี่นะ บ้านกลางนานี่นะ มีสองบ้านนำกัน บ้านเจริญสุขและบ้านกลางนา เห็นบ่ นี่นะ นี่นะ เพิ่นเฮ็ดนี่แหละ สามแยกถนน หมายเลขหยังบ่ ข้าพเจ้าก็บ่จื่อละ นี่นะ เพิ่นก็มีพระกำลังสร้างพระนี่เนาะ นั่งเนาะ นั่งธรรมเนาะ นี่ นี่ พระ เด้ ยินดีต้อนรับคณะกฐินจากมูลนิธิเกษีราช จังหวัดปทุมธานี นำโดยคุณพุทธพัฒน์ จากนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว ก็มีเด้อ ข้าเจ้าอ่านบ่ออก นำโดยคุณแม่สาคร สุทธิจักร คุณเกสมุสรศรีพร ถ้าข้าพเจ้าอ่านผิดขอโทษขออภัย ยาแม่สุภาพแสงดารา พร้อมด้วยครอบครัวเนาะ แล้วก็อันยาแม่กุหลาบ สุธรรมวงศ์ พร้อมด้วยครอบครัว ท่านนางวิไลพร สุธรรมวงศ์ พร้อมด้วยครอบครัว แม่การดาวงศ์ ชมพู สายอุดร และจากบ้านโนนสะอาด บ้านเจริญสุขเนาะ ทอดถวย ณ วัดป่าแสงธรรม บ้านเจริญสุข ตำบลนางัว อำเภอนาโสม จังหวัดอุดรธานี ในวันที่ อัน 25 บ่แม่น 26 พฤศจิกายน 2566 เนาะ กำหนดวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนเนาะ เป็นวันรวม วันอาทิตย์ที่ 26 เป็นวันทอดถวาย อันนี้เนาะ เอาเนี่ยเบิ่งไปเบิ่งไป ทางเข้า วัดเพิ่นสร้างใหม่ วัดป่าเพิ่นสร้างใหม่ นี่ เอาไปไป วัดป่าแสงธรรม ไป
ข้าวหรือยังคะ เข้าไปเนาะ
เป็นเอื้อยของแม่สุภาพ แต่มายังเคยไปนอนโรงแรมเพิ่นอยู่โรงแรมเพิ่นอยู่ใกล้ๆกับไอ้ ทุ่งคำค่ำอะนะ ทุ่งคำ10 บาทที่หาซื้อมานี่ แต่ก็เคยถามไปเยี่ยมเยี่ยมเรื่อยไปร่วมงานเพิ่น